ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะราดด้วยหัวกะทิลงไปนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเคล็ดลับบ้านสวนเราเลย เมนูวันนี้นะคะ แกงเผ็ดขนุนใส่ไก่บ้านนะคะ สูตรบ้านสวนเราเองนะคะ นี่นะคะ เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ นี่นะคะ เราก็จะตักไปรับประทานหลังจากที่เราแบ่งใส่อะไรนะหม้อเล็กไปแล้วเนาะสำหรับไปวัดเนาะไปหม่ำด้วยกันค่ะปะปะปะอันนี้สำหรับไปวัดนะคะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันล่วงหน้าเลยนะคะ ทุกคนเนาะพรุ่งเป็นวิธีการตัดขนุนเพื่อที่จะเก็บไว้ทำอาหารมื้อต่อๆไปนะคะนะเห็นไหมหยดหยดติ้ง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 เลยเห็นไหม ต้องตัดขั้วมันไว้นะคะ อย่างน้อย1วันนะ แต่ถ้าให้ดี2วัน3วันอะไรก็ว่าไปนะแกงที่เราตำเองนะคะ ก็จะมีพริกนะคะข่าตะไคร้ผิวมะกรูดกระเทียมนะคะ แล้วเราก็ใส่กะปิไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะเอาสำเร็จรูปนะของพริกแกงลงไปด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นกะทิที่เราคั้นเองแล้วนะคะ เราก็กำลังจะคั้นน้ำกะทิขูดเองเนาะเป็นมะพร้าวที่สวนนะคะ เราก็จะทำการกรองใส่นี่นะคะ เพื่อที่จะเตรียมทำแกงเผ็ดนั่นเองนะคะ ทุกคนสดจากต้นนะคะ ขนุนเราหั่นเรียบร้อยนะคะ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้ลดความดำไปได้เล็กน้อยนะคะ นี่นะคะ เป็นเมนูที่ทำยากมากนะคะแล้วก็นี่สดจากต้นเช่นกันนะคะ นี่เห็นขั้วมันไหมคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะแกงเผ็ดไก่ ใส่ขนุนนะคะ แกงเผ็ดนะคะ เช้านี้นะคะ สดจากสวนเช่นกันนะคะ ดีค่ะ เมนูเช้านี้นะคะ เห็นหมักมี่ไหมคะ เมนูขนุนมาอีกแล้วนะคะ เนื่องจากขนุนเราเยอะเนาะนะคะ นี่นะคะเราจะแกงเผ็ดขนุนนะคะ เช้านี้นะคะ กับไก่บ้านนะคะ ทุกคนไก่บ้านก็สับเรียบร้อยนะคะ น้ำพริกนะคะ แล้วก็ใบมะกรูด แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ กะทิคั้นแล้วนะคะ สดจากสวนนะคะ ทุกคนมีอันนี้แหละนะคะ ที่เราซื้อมานะคะ นอกนั้นเป็นของที่สวนหมดเลยเนาะโอเคเราก็จะไปต้มหมักมี่แล้วนะคะ เพื่อที่หมักมี่ มันสุกช้านะคะ เราจะต้มให้เละนะคะ เนื่องจากว่าสวเขาเคี้ยวไม่ได้นะคะ ทุกคนมีปัญหาเรื่องฟันเนาะดังนั้นเราก็จะเอาหมักมี่ไปเคี่ยวก่อนนะ รวมถึงนี่นะคะ ก็เคี่ยวก่อนเช่นกัน เพราะมันคือไก่บ้านนั่นเองนะคะ เคี่ยวก่อนแล้วเราค่อยแกงนะโอเค เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เราจะเคี่ยวไก่นะคะทุกคนก็เอาหางกะทินะคะ ใส่หม้อลงไปเนาะเราก็จะเคี่ยวให้ไก่เปื่อยนะคะ เนื่องจากมันเป็นไก่บ้านเนาะ ขั้นตอนอาจจะเยอะนิดนึงนะคะ อันนี้น้ำกะทิเดือดนานมากแล้วจนแห้งแล้ว เราจะทำการต้มขนุนนะคะ เนื่องจากว่าสวเคี้ยวไม่ได้นะคะ ต้องให้เละก่อนเนาะแล้วค่อยแกงนะคะ ค่ะเราก็เคี่ยวแล้วนะคะ ไก่บ้านกำลังจะเปื่อยแล้วนะทุกคน ดูขนุนเรานะคะทุกคน นะทุกคน แกงแล้วแกงแล้ว เริ่มแกงแล้วนะคะ วันนี้แกงเตาฟืนนะคะ วันนี้เนาะ บังเอิญฟืนมันเหลือเยอะนะคะ ก็เลยปกติเราจะแกงเตาแก๊สนะคะ แต่ทำอย่างอื่นนะทำเตาฟืนเนาะ วันนี้ก็มาทำที่นี่นะคะ ใส่พริกแกงลงไปนะคะ เราจะแกงหม้อใหญ่เลยนะคะ หม้อใหญ่มากเลยนะคะ ขนุน1ลูกเลยไม่เหลือไว้เลยนะคะ ก็เลยพริกแกงก็ต้องเยอะหน่อยนะคะ ไม่งั้นมันจะไม่สมดุลกันเนาะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวกะทิให้แตกมันนะคะ เพราะว่ามันคือแกงเผ็ดเนาะ ต้องเคี่ยวให้แตกมันนะคะ มันไม่ใช่แกงคั่วเนาะ นี่นะคะ เคี่ยวให้หอมเลยนะคะ ทุกคน ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ แกงเผ็ดมันต้องหวานปลาแรมนะคะ ถึงจะอร่อยเนาะ เดี๋ยวเทไก่ลงไปนะคะ ไก่ที่เราเคี่ยวไว้นะคะ เปื่อยแล้วเนาะ โอเค สูตรเราไม่เหมือนบ้านอื่นนะคะทุกคน เราเน้นไก่เปื่อยๆเนาะ มันเป็นไก่บ้าน เดือดแล้วเดือดแล้ว เราจะใส่ขนุนลงไปแล้วนะคะ ฟับเข้าให้นะคะ นี่ขนุนคนๆขนุน1ลูกเห็นไหมคะ น้ำไม่เห็นเลยเห็นไหม น้ำไม่มีเลยนะคะ ก็กลายเป็นคล้ายๆเป็น ก็ไม่เป็นไรเราไม่ต้องซดน้ำเนาะ เพราะว่ามันคือแกงเผ็ด ขนุนไก่บ้านนะคะ หรือแกงเผ็ดไก่บ้านใส่ขนุนนั่นเองนะคะ ขนุนค่อนข้างเละดีแล้วนะคะ ปิดฝาค่ะ สุกแล้วนะคะทุกคน เราก็จะโรยด้วยผักนะคะ แล้วก็เป็นอันจบนะคะ นี่นะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ตามด้วยใบโหระพานะคะ
อ๋อนะฮะ
คนๆนะคะหอมมากเลย หอมมากเลยนะคะทุกคน อันสุดท้ายนะคะ เราจะราดด้วยหัวกะทิลงไปนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นเคล็ดลับบ้านสวนเราเลยนะคะ ราดลงไปเพื่อความเข้มข้นนั่นเองนะคะ แล้วเราก็จะตักนะคะ แบ่งใส่หม้อเล็กไว้สำหรับไปทำบุญพรุ่งนี้นะคะ ที่เหลือเราก็จะรับประทานนะคะ ทุกคนเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ แกงเผ็ดขนุนใส่ไก่บ้านนะคะ สูตรบ้านสวนของครูพรเองนะคะ มาทุกคนมาหม่ำด้วยกันอร่อยเหาะเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาหม้อมาแบ่งนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ที่มีให้กันนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ทิ้งอีโมจิหัวใจไว้ให้ครูพรเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมโน้ตไว้ที่ใต้คลิปด้วยนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ ขอบคุณนะคะ เราก็จะแบ่งนะคะ เราก็จะแบ่งใส่หม้อเล็กนะคะ เพื่อที่จะไปทำบุญวัดพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าเราจะตื่นมาทำพรุ่งนี้มันจะทำไม่ทันเนาะเมนูแกงมันค่อนข้างที่จะยาวนาน พรุ่งนี้ทำเมนูเพิ่มอีกหนึ่งเมนูนะคะ เพื่อนี่เห็นไหมคะ ใส่หม้อเล็กไปทำบุญเนาะอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ ทุกคน อันนี้สำหรับไปวัดนะคะ ก็อนุโมทนาบุญร่วมกันล่วงหน้าเลยนะคะ ทุกคนเนาะพรุ่งนี้ก็จะเอาไปวัดด้วย แล้วก็เมนูอื่นเพิ่มอีกสำหรับไปวัดนะคะโอ้ยนะคะ ทุกคนเสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟค่ะ เมนูวันนี้นะคะ แกงเผ็ดขนุนใส่ไก่บ้านนะคะ สูตรบ้านสวนเราเองนะคะ นี่นะคะ เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟนี่นะคะ เราก็จะตักไปรับประทานหลังจากที่เราแบ่งใส่อะไรนะหม้อเล็กไปแล้วเนาะสำหรับไปวัดพอแล้วนะคะ อันนี้สำหรับพวกเรากินกันนะคะ ทุกคนปะไปหม่ำด้วยกันเนาะไปหม่ำด้วยกันค่ะปะปะปะ